สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ พอดีผมได้มาเที่ยววันนี้ก็พาทุกคนเนี่ยมาชมวิว สวยๆข้างหลังผมดู ข้างหลังนี้จะเป็นบ้านของคนในประเทศนี้นะครับ แต่เขาจะสร้าง จากตีนเขาเนี่ยไปถึง เกือบจะยอดภูเขาเลยอ่ะ โอ้โหสวยมากมันสวยมากเลย ดู
Pki in เป็นหมู่บ้านที่มีความเก่าแก่หลายพันปีมาแล้วนะครับ ผมรู้สึกชอบและหลงรักที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็น หมู่บ้านแห่งนี้มีความสงบและผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แถมยังมีวิวสวยๆให้ผมได้ดูทุกๆวันอีกด้วย ผมได้มีโอกาสมาเดินสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นระยะทาง 10 กิโลเมตร ถือว่าเหนื่อยเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเดินขึ้นเขากัน
ชันมาก
แต่ก็คุ้มค่า เพราะว่าเราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ ในลักษณะการสร้างบ้านสำหรับยุคเก่าและยุคใหม่ และยังมีศาสนสถานทางศาสนาที่ให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้มากมาย รวมถึงเรื่องเล่าประสบการณ์ต่างๆ ณ หมู่บ้านแห่งนี้มีน้ำตกอยู่ใจกลางหมู่บ้านด้วยครับ คนในหมู่บ้านก็จะมาใช้น้ำที่นี่ในการอุปโภคบริโภคนะครับ จากแหล่งน้ำธรรมชาตินี้
เฮ้ย เราเข้าบ้านใครวะ
เข้าผิดบ้านซะงั้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้ถึงสร้างบ้านบนภูเขา นั่นเป็นเพราะว่า บนภูเขานี้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ เนื่องจากแร่ธาตุหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ไม่เหมาะแก่การปลูกพืช ผู้คนในเพกิอินจึงใช้พื้นที่ในส่วนของล่างเขานะครับ ทำการเกษตรเพื่อดำรงชีวิต ซึ่งพืชที่นิยมปลูกในเพกิอินก็คือต้นโอลีฟหรือว่าต้นมะกอกนั่นเอง เป็นพืชเศรษฐกิจของอิสราเอลอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับ แต่ความพิเศษเนี่ยคือต้นโอลีฟที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะมีอายุมากกว่า 1,000 ปี และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับ แล้วก็ไปรอดูกันนะครับว่าทริปต่อไปผมจะไปที่ไหน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ